สวัสดีครับแจ้งผู้ป่วยไปรพจุฬาใช่ไหมครับผม
เฮ้ยต้องปลดอาวุธด้วยดีกว่า
อ่าตอนนี้
ต้องปลดอาวุธด้วย
ผ่านตรงไหนแล้วครับ
ถ้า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 จะเข้าจุฬา
เออเข้าด่านเมื่อกี้ที่แจ้งกับร้อยไปครับเก็บไม่ถูกกำลังจะมุ่งหน้าขึ้นสายตรงขึ้นใต้ราวพระรามเจ็ดครับ
ครับ
บางโคดาวคะนองครับ
ต่างกัน
โครงการต่างระดับพญาไทกำลังเบี่ยงขวาไปทางบางโค ยี่สิบสามทางลงยมราช
แต่ว่าอีสานทางลงยมราช
อ่าตำรวจชุดหนึ่งเขาจะอยู่
เห็นรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับ
อ่าพี่พี่ให้สัญญาณเขานิดนึงเผื่อเขาไม่เห็น
โอเค ว่าแจ้งโครงการวาสิบห้าแล้ว เออเออ
เจอยังครับเขาเขาเห็นพี่ไหม
เจอเจอรถตำรวจนำแล้วครับ
โอเคครับพี่โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ความเร็วขึ้นไปเลยครับผมแปดไม่ค่อยเร็วเลย ตามมาครับตามมาครับ แปดเร่งขึ้นไปเลยครับแปดเร่งขึ้นไปเลยครับ ขอทางให้รถผู้ป่วยนิดนึงครับขอบคุณครับ ขอทางให้รถผู้ป่วยก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอทางให้รถผู้ป่วยก่อนครับ จับตามเร็วนิดนึงครับขอรถผู้ป่วยไปก่อนครับ
การสามสามสาม สาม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  การการสี่สองสาม การ เก้ากำลังชุดเคลื่อนที่เร็วชุดตั้งนำผู้ป่วยไว้สองรพ การเหนือหนึ่งสองเหนือหนึ่งเก้ากำลังชุดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วนำผู้ป่วยบยี่สิบกมจุฬาเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ